เลย ตัวเบรกนะ เร็วเฮ้ยไปเร็ว ซับกลับไป ผู้ชม ดู เฮ้ย
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง yoshi Fishing ครับผม วันนี้ก็มีโอกาสพาน้าๆทุกท่านมาตกปลาที่บ่อทรายแถวเสนาครับผม หมายนี้ก็มาเป็นครั้งแรกครับผมก็ ไม่รู้ว่าจะมีตัวมีไซส์ให้น้าๆรับชมหรือเปล่าครับผมก็มาลุ้นด้วยกันครับ มาถึงนี่ก็ประมาณ6 โมง ประมาณ6 โมงครึ่งครับผมประกอบเบ็ดเสร็จก็7 โมงพอดีครับ ก็ มาลุ้นมาเชียร์ให้กำลังใจกันครับผม ว่าจะมีไซส์สวยๆมีแต้มสวยๆให้รับชมหรือเปล่าครับ เพราะว่าครั้งแรกก็ไม่รู้ว่าปลาเข้าระยะไหนจุดไหนครับผม มาสุ่มดูครับวันนี้ โอเคครับผม มาลุ้นด้วยกันครับ วันนี้ก็ มากับน้าเพลินเช่นเคยครับผม
ครับผม กราบสวัสดีครับสวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านและสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนนะครับผม วันนี้ก็สวัสดียามเช้าครับกับพระอาทิตย์กำลังขึ้นเลยโอ้อย่างสวยครับ บรรยากาศก็ ร่มรื่นครับตอนช่วงเช้านะครับลมเย็นสบายครับผม ก็หมายนี้ก็ ดูแล้วกว้างครับกว้าง ลงเบ็ดได้หลายคันครับ
โอ้ลงได้หลายจุดเลยครับ
ลงเบ็ดได้หลายคันลงได้หลายจุดครับฝั่งนู้นก็ลงได้ฝั่งนู้นก็ลงได้ครับก็ถือโอกาสมาเช็คหมายในตัวด้วยครับว่า จะมีตัวมีไซส์หรือเปล่า
จะหมานหรือเปล่าวันนี้
ใช่ใช่ก็ จากติดตามน้ามาก็มาลง บ่อนี้ก็พอได้ตัวกันครับแต่วันนี้ ต้องตามลุ้นตามเชียร์กันครับว่า ทางทีมงานจะได้ตัวกันหรือเปล่า สำหรับวันนี้ก็ ใช้เป็น เหยื่อของลุงจงระบบปลานิลครับผม ระบบปลานิลกับ หัวตาลครับผม ของลุงจง สองสูตรนี้ครับผสมกัน ว่า จะมีไซส์สวยๆหรือเปล่าจะมีตัวหรือเปล่า
ต้องมาลุ้นกันครับ
ว่า ต้องมาลุ้นกันครับโอเคครับมีเหยื่อดีแล้วก็ต้องมี
ชุดตะกร้อ
ชุดหน้า ชุดหน้าเราต้องมั่นใจนะครับว่าเวลาปลากินแล้วปุ๊บมันจะไม่หลุดไม่ง้างครับผม มีผลิตภัณฑ์นะครับ ของนายเยสครับผม ตัวนี้ผมใช้เป็น 0.8 ครับผม คมเฉียบบางตัวนี้นะครับ ใช้เป็น 0.8 ก็มีหลายขนาดหลายไซส์ครับผม สามารถเลือกซื้อหาลองมาใช้กันดูได้ครับ เราวันนี้ก็ลงไปทั้งหมด 14 คันครับผม
14คัน
มาก็ลงเต็มระบบครับ กับตะกร้อ
ยืนเยอร์ไทยแลนด์
ยืนเยอะครับผม
ครับผม
โอเค
แบรนด์ยืนเยอร์เบาคมเฉียบ
ได้ตัวไม่ได้ตัวยังไง ติดตามรับชมได้เลยครับผม
ครับผม
ไปเลยครับ
ก็ นาๆท่านใดสนใจนะครับเหยื่อของลุงจงหัวตาลนะครับผมจะแปะลิงก์ไว้ทุกคลิปนะครับผม เดี๋ยวผมขึ้นให้ฝั่งขวาเนี่ยครับขวามือแล้วก็ ชุดตะกร้อของนายเยดยืนเยอร์นะครับผมแบรนด์ยืนเยอร์ไทยแลนด์ครับผม เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ครับผมแล้วก็ ติดต่อไปที่เพจหรือว่า Facebook ของนายเยดได้เลยครับผม นี่ครับสภาพหมายยามเช้าครับผม โอ้บรรยากาศดีเลยครับ
อาทิตย์กำลังขึ้นเลย
พระอาทิตย์กำลังขึ้นเลยครับ7 โมงกว่าแล้วครับเนี่ยพระอาทิตย์เพิ่งขึ้นเนี่ยบรรยากาศสวยเลยครับ โอเคครับผมมาลุ้นด้วยกันครับว่าจะมีตัวมีไซส์ ให้นาๆได้รับชมหรือเปล่าครับผม เนี่ยหมายก็ประมาณนี้ครับโอ้โหลงได้เยอะอยู่ครับ กว้างเลยครับ ครับผมมาลุ้นด้วยกันครับ ไหนเดี๋ยวอยู่ ซับ โอ้ยอยู่ไหม มีไซส์ไหม เนี่ย เอ๊ะ เรียนป่ะ โอเคครับแรกปลาอะไรครับ อ้าวพี่ตักอยู่ไหน กด เอ๊ะ เลย โอ้ ตัวแรกมาแล้วครับ
เอาละครับ
โอ้
มากลับครับผม
สวยอยู่ครับ
โอ้ ได้ใช้ได้ครับ
กล้องเลย โอเคครับผม
โอ้ตัวเหลืองอ่อยเลยครับ 8:30ครับกับปลาตัวแรกครับหมอตะกับโอ้ ไซส์สวยครับไซส์สวย
โอเค
โอเคครับผมลุยกันต่อครับ เหยื่อเม็ดโฟมครับผม โอเคครับ
ครับผมตอนนี้ก็ย้ายหมายแล้วครับฝั่งที่ลงฝั่งนู้น ฝั่งซ้ายมือนี่ครับมันเงียบครับ ได้ ปลาหมอตะกับตัวเดียวครับแล้วก็เงียบยาวแล้วก็เลยลองย้ายหมายดูครับย้ายจุดตกดูครับเป็นไงครับวันนี้
หมอตะกับ มาอีกฝั่งหนึ่ง ก็ ค่อนข้างเงียบครับผม ก่อนนะที่มานอนเมื่อคืนน่าจะออกไปช่วงเช้าครับ ก็เลยลงมาซ้ำหลุมเขา
เงียบ
เงียบก็เลยลองขยับจุดตกดูครับจุดตกตรงนี้ก็อยู่ตรงข้ามครับตรงนี้จะเป็นแหลมยื่นออกมา ก็พื้นที่อาจจะแฉะนิดนึง ก็มี รอยตกอยู่ครับ ก็ลองดูว่าจะมีตัวหรือเปล่า จาก การดูแล้วคือ
น่าจะพอมีตัว
<laughs> ต้องลุ้นกันนะครับลุ้นอีกทีตอนนี้ก็
แต่ต้องลุ้นอีกทีครับ
11:30ครับผมขยับจุดมา อยู่ตรงนี้
ก็ต้องลุ้นอีกสักพักหนึ่งครับ
ครับผมสภาพก็ลมทั้งวันครับ
โอเคครับผม มาลุ้นด้วยกันครับ
ครับผมว่าจะมีตัวหรือเปล่า
ครับผม
สู้ต่อครับ
<laughs> เพื่อ FC ครับผม
โอเค
ลองลุยต่อครับผม
เช็คหมายตรงนี้ดูครับ
ครับผม เดี๋ยวค่อยว่ากันครับ
ครับผม
นี่ครับสภาพหมายก็ประมาณนี้ครับผม เป็นเวิ้งเป็นเขาเรียกอะไรนะแหลมออกมา
แหลมยื่นออกไปครับน้ำก็กำลังแห้งครับสภาพก็
ครับผม เฉอะแฉะนิดนึง
เฉอะแฉะนิดนึงก็ต้องใช้อุปกรณ์เสริมครับพอดีมีบูทติดรถมาครับ ไว้ใช้ช่วงหน้าฝนครับ
ครับผม
ก็ถือว่าช่วยได้ระดับหนึ่ง ลมตั้งแต่เช้าครับตอนนี้ก็ยังลมอยู่สภาพก็ เป็นคลื่นครับเหมือนตกในทะเลเล็กน้อย
สู้กันต่อครับผมจะมีตัวมีแต้มให้รับชมหรือเปล่าครับ เช็คดูดิ หมุนเช็คดู อยู่ไหม อยู่เหรอ โอ้ย้ายมาได้ผลเลยครับ นั่นไง มาแล้วครับกับหมายใหม่ครับตรงนี้ สายหย่อนนะครับ นึกว่าไม่ใช่
สายหย่อน ยุบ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 นึกว่าปลานิลครับสายหย่อน วิ่งไปสับ หมอตะกับครับผม
โอเคครับ
โอ้ตัวเหลืองอ๋อยเลย โอเคครับ
เก็บไว้ก่อน
ลุ้นตัวต่อไปกันครับโอเคครับ
ไปเร็วไปเร็ว อยู่ โอ้โห อยู่ไหม
อยู่
เดี๋ยวเอาสวิงก่อน
โอ้หลุดไปแล้ว โอ้โหเบรกยังอ่อนนะเนี่ย
โอ้โห หลุดครับตัวนี้
เบรกยังอ่อน
ง้างไหม
นี่ไง
โอ้โห ตัวแรกก็ไปแล้วครับ
โอเค
โอเครู้ว่ามีตัว
รู้แล้ว หมายนี้มีตัวครับผม โอ้เบรกยังอ่อนอ่ะผมดึงรอนะโยไว้
ดูดิ เช็คดิ ผมไปเอาไอ้นี่อยู่สวิงอยู่ไกลครับ
ดึงผม งัดรอนะโยอยู่เนี่ยเบรกยังอ่อนอ่ะมันงัดไม่เข้าอ่ะโอ้โหมีไซส์แน่นอนครับ
เสียดาย
โอเคขอไม่ง้างลุยต่อเลยครับ
โอเคครับผม ไปเร็วเอาเร็ว ซับซับซับ โดน เปิดเบรกหน่อย โดนแล้วครับ อยู่ไหม
เฮ้ย
อะไรอ่ะ คืออะไร
มีน้ำหนักนะเนี่ย
คืออะไรอีกอ่ะ หลุดอีกแล้วเหรอ โอ้โห
เดี๋ยวไม้ต่อไปผมจะให้นายโยสับครับ <laughs> ผมสับ
โอ้โห
ว่าวไปสองไม้แล้วโอ้โหตึงมือเลย
สับหลุด สับหลุดปุดขาดเลยโอ้โห
โอ้ยเสียดาย
อยู่เปิดเบรกหน่อย
โอ้
โอ้โห หมอ เฮ้ย เอายังได้อยู่เปิดอยู่
โอ้โห หมอตะกลับมาอีกหนึ่งแต้มครับผม
โอ้กินใกล้ๆนี่นะ
โอ้ไซส์สวยครับไซส์สวย กินแบบเงียบๆเลยยังไม่ทันได้มองเลยคันโน้มไปแล้วโอเคครับลุยกันต่อเลยครับผม
เอาเลยโดน อยู่ไหม
ดู
ไม่ได้ดูเลย หมอตะกัด เปิดเยอะ แป๊บเดียว
โอ้โห โอ้โหใส่ฝ่ามือเลยครับผม
กินเม็ดโฟม
นี่ โอ้ เต็มปากครับ โอ้โหนึกว่าปลานิล
เปิดกล้องไม่ทันเลย
โอ้โห โอเคครับ ลุยกันต่อเลยครับผมโอ้เหลืองอ๋อยเลย โอ้ไซส์ใหญ่จริงๆทิ้งเลย
โทรศัพท์ทิ้งเลยเหรอ
โอ้โห
นู่น พี่ก็นึกว่าอะไร
ก็บอก ปลากระดึบกระดึบกระดึบนั่น
ไม่ได้มองเลยมองฝั่งนี้ กล้องมันแพนไม่ทั่วครับมันอยู่ ใส่ให้ทั่วเลย
เอา โอ้โหอยู่ไหม
ไม่อยู่
โอ้โห
อะไรวันนี้ โอ้
เปลี่ยนมือสับแล้วนะครับผม
โห อะไรกันครับนี่วันนี้
ผมคิดว่าผมสับไม่หมานเลยเปลี่ยนให้นายโยไปสับครับรอบนี้โอ้โห โอเคครับเอาใหม่ครับเอาใหม่ปลากำลังเข้าครับ ลุ้นกันต่อไปครับผม
กระดกเร็ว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  ซับอยู่ ไหม
ไม่อยู่
โอ้โหตูดกระดกเลย อะไรวะมันนี่ โอ้
ผมสับเบาหูแล้ว
โหตูดกระดกเลยเมื่อกี้ ไม่อยู่อีก ยอมมันนี่ เบ็ดง้างไหม ตูดกระดกเลยเมื่อกี้ขนาดเปิดเบรกกันนะ
ไม่ไง
โอ้ตูดกระดกแล้วเฮ้ยไปเร็ว สับสับสับเลย ปิดหน่อย อยู่
โดน
ฮะ
อยู่
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น ค่อยๆเล่นเบาเบาเบาคันแข็ง โอ้โหเข้าแล้วเข้าแล้ว ครับโดนแล้วครับเก็บคันนี้ไหม อยู่ไหน
มาทางนี้มันมาทางนี้
ค่อยๆเล่นหน่อย เบาเบา มาแล้วมาแล้วค่อยๆเล่นหน่อย ครับ โดนแล้วครับโอ้โห เฮ้ย
นี่ครับปลาอะไร
ไม่รู้ว่าปลาอะไรละเอา เฮ้ยเกี่ยวคันนี้ปะ เดี๋ยวเก็บคันนี้ก่อน ปล่อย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 วิ่งเลย โดนแล้วครับโดนแล้ว เฮ้ยเดี๋ยว ไป มาถึง โอ้โหวุ่นวายกันเลยครับปล่อยก่อนปล่อยก่อนเดี๋ยวพี่เก็บคันนี้ขึ้นก่อน นิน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  ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ เดี๋ยวเก็บคันนี้กัน เบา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  กดคันกระดกเลย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้ ขึ้นทางไหน
ตรงนี้นี่แหละ
ยังไม่หมดนะ โอ้โหมาเย็นๆครับตัวนี้ ไปข้างนู้นไหม
นี่
control มา ยังไม่หมดตัวนี้ 0.8 หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ
8ครับ
ยังไม่หมดยังไม่หมดไปก่อน โอ้ นี่ครับ ยังไม่หมดยังไม่ขึ้นเลย หวานหน่อยหวานหน่อย เฮ้ย
ไม่ใช่ละ
อะไรอ่ะ
เหมือนตะเพียน
ฮะ ใช่เหรอ โห ยังไม่หมดใจเย็น
โอ้ตะโก
ตะโกกใหญ่ โอ้นึกว่าปลานิลครับ โกกใหญ่
กิโล
เมื่อกี้ก็น่าจะโดนโกกว่าไม่รู้ ไปก่อนไปก่อนใจเย็นเบ็ด ยัง โอ้โห นึกว่านิน
กดดันหน้าดูครับ
กดดันครับตัวนี้ โอ้ย มีโลอ่ะตัวนี้ เบาเบา ยังไม่ยอมยังไม่ยอม ยังโอ้โหเล่นเบานะครับหวานหน่อย ยัง
โอ้โหดันโลบตัวนี้
โอเคเดี๋ยวไปดูข้างบนครับผม
โอ้โห
โดนแล้วครับ
โอ้โหคันพุ่ง
คันพุ่งครับผมโอ้โหโอเคครับผม
โอ้โห
ตะโกกมาไงผมนึกว่านิลใหญ่
ดูครับ โอ้ โห
<laughs> มาไงครับ
ไซโลมีแน่ครับ
ไซโลแน่ๆ
โอ้โห เหยื่อหมดไปเซตหนึ่งพอดีครับถังหนึ่ง
คันกระดกเลย กำลังจะผสมเหยื่อครับเมื่อกี้
ไม่ทันได้มองครับ
<laughs> ไม่ทันได้มองผมหันไปอีกทีคันกระดกไปแล้วครับ
ผมมัวเก็บเบ็ดอีกคันนึงหันหลังให้นายโยหันไป
เจอพอดี
คันกระดกพอดี โอ้มีน้ำหนักครับตัวนี้
โอเคครับผม
โอ้โอเคครับหมานๆครับลุยกันต่อ โอ้
โอ้ไซส์สวยนะ
โอ้ โอ้ ใส่แกงส้มครับโอ้โหเนื้อแน่นอ้วนตึ๊บ
ดงหมอตะกับ
โอ้ดงหมอตะกับเลยครับฝั่งขวา โอเคครับผม
ยืนรอเลยใช่ไหม แอบไปสับอีกแล้วเหรอ สายใหญ่นะ โอ้โห เอา
โอ้โห
ตัวนี้เทียบฝ่ามือที่นะ
โอ้โหดูครับ อ้วนตึ๊บ โอ้โหไซส์ใหญ่จริงๆครับหมอตะกับ
ฝั่งซ้ายน่ะเล็ก
เนื้อแน่นเนื้อแน่น ฝั่งนี้ครับหมอตะกับอยู่ฝั่งนี้
ฝั่งขวานะ
ฝั่งขวา โอ้โหโอเคครับ
โอ้
โอ้
โดน โดนโดนโดน โดนจริง
เปิดเบรกน้อยเปิดเบรกน้อย ฝั่งไหน
ขวาขวามาแล้ว
ซ้าย
เออซ้าย ปะนิ่มปะนิ่ม
ไม่ใช่ตะโก
ฮะ
ตะโก
เหรอ โอ้โห โกกอะ
โก๊กโก๊ก
โดน
มาแล้วครับ โอ้
โอ้
ตะเพียนหรือเปล่า
ฮะ เพี้ยน โอ้
เพียนไซโลครับผม
มีแน่นอน
โอ้ย
โอ้โห
ใจเย็นใจเย็น
ดึงคันสั่นทั้งราวครับ โห ลุ้นนะดู อึ๊บ อึ๊บ โอ้โห ดอกสอง สองกอกสอง
ลากเข้ามาอีกลากเข้ามาอีก
เอ้ยโอ้
โอ้
โอเค
ใส่โลใส่โล
นี่ครับโอ้
โอ้ไซใหญ่ไซใหญ่
ไซใหญ่เลยครับตัวนี้
ดันโลมีแน่
โอ้สวยงามครับผม แต่ยังไม่เจอปลานิลครับผมเดี๋ยวตามอีกสักพักหนึ่งกันครับ โอเคครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อยู่
อยู่ ปล่อยเบรกหน่อยเปิดเบรกหน่อย แจ๋วแจ๋ว ปลาอะไรครับ โอ้โห มาซ้ายมาซ้ายงัดมาซ้ายหน่อยออกมาซ้ายเลย ฮะ อยู่ไหม เบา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 โอ้ยเปิดเบรกหน่อย
เปิดแล้วเปิดแล้ว
ตะเพียนอีกมั้ง
เพี้ยนเพี้ยน
โอ้ย มา ลอดทางไหนได้ไหมเฮ้ยหลุดแล้วหลุดแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้โหกดกดกด ยกข้าม <laughs> พี่ช่วยไม่ได้นะพี่ถ่ายอยู่ <laughs> งั้นมางั้นมา ได้อยู่ได้อยู่ โอ้โหครับ ครับน้าเพลินโดนแล้วครับ
ต่อเนื่องเลยครับคัน
ต่อเนื่องอ่ะ
ตัวเมื่อกี้เอาไปเก็บ
อุ้ย ดันโลดันโล ไม่ถึงโลนะ กินตอนเย็นจริงครับ
ใส่
งั้นมาออกมานี่ออกมานี่
ห้าไปห้า
5 โล
นี่5 ขีด
<laughs>
นี่ครับเต็มเต็ม
นี่ครับ
จุดแปด
โอ้โหของนายเย็ดครับ
เอา
ของนายเย็ดครับ 0.8 ยืนเยอะไทยแลนด์ครับผมทำงานครับวันนี้
ไอ้
โชว์ปลาเลยครับ
โอน
โดนครับ
นี่ครับ
โอ้ไซส์สูสีกันนะเมื่อกี้นะ
สูสีสูสี
เนาะ
ผมบาง ผมบางเฉียบครับผม
เบา คมเฉียบ
นี่
นี่ครับดูขอเบ็ด
เลือกใช้เป็น
นะ
0.8 นะครับวันนี้
กิ
โดน
นเบามากเลยครับ
เบาเบา
วันนี้คือปลาแบบยุบยุบยุบ
นี่
นี่ครับ
0.8
เบาคมเฉียบครับ
เอาอยู่ครับผม
นี่ดูไซส์ปลาครับ
โอ้ โอ้ไม่น้อยนะครับโอ้
นี่ครับ โอ้โห
ใหญ่ใหญ่ โอ้โห
โอเคครับผม โอ้เข้าช่วงเย็นอีกต่อเนื่องเลยครับเมื่อกี้
เข้าช่วงเย็น โอเคครับลุยกันต่อเลยครับ
ครับผม
ปลากำลังเข้าเลยครับ
จัดไปโดนโดน โดนโดนโดน ไซส์เล็ก อุ้ยอุ้ย เล็กตัวเล็กตัวเล็ก เฮ้ย อะไร โอ้หมอตะกับ
ครับ ออกไปกินกลางนู่นเลยเหรอ
กินกลางเลยเหรอ
โอ้ใสสวย
โอ้ครับผม หมอตะกับไซส์สวยเลยครับ โอเคครับผม น้าเพลินงัดอีกแล้วครับ
กำลังจะเก็บเบ็ดเลยครับ
เฮ้ยอะไรอะ
โอ้
ตะเพียน
ตะเพียน
โอ้เดี๋ยวหาที่ทางก่อน กินเย็นๆจริงๆ ลุยน้ำหน่อยครับหมายนี้โอ้
เอามาขึ้นทางนี้ขึ้นทางนี้
ขึ้นซ้าย
โอ้โหกำลังจะเก็บเบ็ดครับ
แต่ละตัว
โอ้โห ไม่น้อยครับ ตัวนี้ไซส์ปลาส้มครับผม
โอเคครับผม
โอเคครับผม สวย
ครับผมตอนนี้ก็ได้เวลากลับแล้วครับเดี๋ยวมาดูผลงานวันนี้กันครับผม ก็พอมีแต้มอยู่ครับกินช่วง เย็นฮะ เย็นๆเริ่มกินครับผม ก็พอมีแต้มอยู่ครับวันนี้
เป็นปลารวมครับวันนี้
แต่ก็ หืดจับเลยวันนี้
เน้นหมอตะกับครับ หมอตะกับก็จะ โอ้ ตะเพียนใหญ่2ตัวครับตะโกกใหญ่ตัวนึงครับ
โอ้นี่ครับประมาณนี้
หมอตะกับน่าจะ10ได้ครับ ประมาณ 10 ได้โอ้โหฝั่งขวานี่จะเป็นหมอตะกับเลยครับ
นี่เขาสับคนเดียว หมอตะกับ นี่ครับ ฝั่งขวานี่
ฝั่งขวา ตรงนี้จะได้จะเป็นดงเป็นฝูงมาเลยครับ
ไซส์ใหญ่ครับฝั่งขวา
ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่โอ้ ถือว่าไซส์ไม่น่าเกลียดครับ
แล้ว วันนี้ไม่เจอปลานิลนะครับ
ไม่เจอ
ไม่รู้ว่าไอตัวที่กดไป3ทีแล้ววัด แล้วหลุดนี่ไม่แน่ใจว่าปลานิลหรือเปล่าครับผม
ดูไซส์ปลาครับ โอ้ใหญ่จริง
นี่ครับ ต้องมีแก้มือครับหมายนี้
ไว้กลับมาแก้มือใหม่ครับสำหรับหมายนี้ ก็จะกินช่วงบ่ายครับช่วงเช้าก็ค่อนข้างเงียบนิดนึง
ถ้าไม่ตัดสินใจย้าย จุดตกก็คงเงียบไปแล้วครับก็เลย
ครับผม เหยื่อที่ใช้วันนี้ครับผม ก็จะเป็นลำบ่มปลานิลครับกับ หัวตาลครับของลุงจง ต้องขอบคุณลุงจงครับผมที่มีผลิตภัณฑ์ดีๆ ให้เรามาใช้กัน
ครับผมก็ขอบคุณ ชุดตะกร้อของนายเยดยืนเยอร์ด้วยครับผมแบรนด์ยืนเยอร์ไทยแลนด์ครับผมมีทุกขนาดทุกเบอร์ครับผม ติดต่อไปที่เพจของนายเยดได้เลยครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปครับผม โอเคครับผมผลงานก็ประมาณนี้ครับผม
โอ้ได้ตึงมืออยู่ครับ
นี่ครับ โอเคครับผมเป็นไงครับวันนี้
ก็ถือว่าแก้มือได้ครับจากสับหลุดไป2ไม้เมื่อเช้าก็ผมก็งัดตะโกกขึ้นมาตวงตะเพียนขึ้นมาตวงแต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นปลาอะไรครับ ต้องมาแก้มือกันต่อครับว่าปลาอะไรที่งัดไม่เข้าครับ
โอเคครับผม
โอเค
EP นี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมแล้วเจอกัน EP หน้าครับผม
ครับผมสำหรับหมายหน้าจะไปที่ไหนก็ฝากนะติดตามรับชมด้วยนะครับสำหรับ EP นี้ต้องไปแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม